สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิจิตรชิงชัย หลายๆท่านอาจจะพบเจอกับปัญหาการใช้งาน Wi-Fi ไม่ได้ หรือไม่ได้ดั่งใจตัวเองที่ตั้งใจอยากให้เป็นไปใช่ไหมครับ เช่น Wi-Fi ไปไม่ถึง Wi-Fi ช้า Wi-Fi มองเห็นแต่ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาพวกนี้ครับ จะรู้ได้อย่างไรว่าอินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานอยู่มากหรือน้อยนะครับ ก่อนจะไปทำการแก้ปัญหาเหล่านั้นที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับ ทุกท่านต้องรู้ก่อนว่าเน็ตของตัวเองความเร็วเท่าไหร่ โดยทำการ test speed อินเทอร์เน็ตของท่านก่อนเลยนะครับ ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใช้ในการ test speed มานะครับ ในที่นี้ผมจะใช้แอปที่มีชื่อว่า Speed Test เรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็จะทำการ test speed อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ อันดับแรกเขาก็จะทำการ test ว่าดาวน์โหลดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รอบหลังก็จะเป็นอัปโหลดนะครับ เรามาดูดาวน์โหลดกันนะครับ เราก็จะได้ดาวน์โหลดและอัปโหลดของ Wi-Fi ของเรามาเรียบร้อยครับ เมื่อเราทำการ test speed อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ มารู้จักอุปกรณ์สำหรับกระจายสัญญาณ Wi-Fi กันครับ การที่เราจะแก้ไขปัญหาของ Wi-Fi นั้น ทุกท่านต้องรู้จักตัวรับและกระจายสัญญาณไร้สายกันก่อน ในที่นี้ผมจะพูดถึงเราเตอร์กับ Access Point ครับ ความแตกต่างระหว่างเราเตอร์และ Access Point สังเกตง่ายๆดังนี้ครับ เราเตอร์นั้นนะครับจะมีด้วยกันหลายพอร์ต มีเสาสัญญาณหรือไม่มีเสาก็ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วน Access Point นั้นสังเกตง่ายๆด้านหลังของมันจะมีแค่พอร์ตแลนแค่พอร์ตเดียวครับ มีเสาหรือไม่มีเสาก็ได้ครับ สองตัวนี้มีความสามารถปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ได้คล้ายๆกันครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่เราเตอร์นั้นมี option เยอะกว่า Access Point ครับ ส่วน Access Point นั้นมีความเสถียรมากกว่าเราเตอร์เพราะใช้แค่ฟังก์ชันเดียวคือกระจายสัญญาณไร้สายเท่านั้นครับ เมื่อเรารู้จักอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราเตอร์หรือ Access Point ทีนี้เราจะดูวิธีการเข้าตั้งค่าแล้วก็เข้าแก้ปัญหาข้างในกันบ้างนะครับ โดยวันนี้ผมจะเอาอุปกรณ์เราเตอร์ของ เอ ไอ เอส ยี่ห้อ แซด ที อี นะครับ แล้วก็สมาร์ทโฟนในมือผมนี่เองนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกันแล้วเข้าตั้งค่าครับนำอุปกรณ์สมาร์ทโฟนเชื่อมต่อกับอุปกรณ์กระจายสัญญาณนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ไปที่เว็บเบราว์เซอร์ครับ ใส่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วจะเด้งเข้ามาที่หน้าใส่ User Password เพื่อเข้าเราเตอร์นะครับ โดย User Password ที่เราจะใช้ก็คือจะเป็น Admin และ รหัสผ่าน เอ ไอ เอส Admin นะครับ พิมพ์ให้ถูกต้องด้วย หรือว่าบางท่านอาจจะไปเปลี่ยนรหัสผ่านก็ใส่ให้มันตรงนะครับ เมื่อเข้าสู่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นหน้านี้ครับ มาดูปัญหา Wi-Fi นะครับ ผมจะยกตัวอย่างแรกเลยคือ Wi-Fi ไม่ถึง เราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาตัวนี้อย่างไร วิธีแรกที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือเพิ่มความแรงให้ Wi-Fi ครับ มาดูส่วนของเพิ่มความแรง Wi-Fi นะครับ เราก็จะไปเมนู Local Network นะครับ จากนั้นไปเมนูย่อยก็คือ ดับเบิลยู แลน ครับ ต่อไปที่เมนู ดับเบิลยู แลน Global Configuration นะครับ แล้วจะมีเมนูหนึ่งที่ ให้มานะครับของ เอ ไอ เอส Router ตัวนี้นะครับ เรียกว่า Transmitting Power ครับ เพิ่มระดับความแรง ของ Wi-Fi นะครับ ก็คืออยู่ตัวนี้ นะครับ จะสามารถเพิ่มจนถึง หนึ่งร้อย คือเต็มเลย สปีดเต็มที่นะครับ แล้วก็ลดระดับลงได้นะครับ ในกรณีพวกนี้บางทีบางบ้านนะครับ อาจจะมีเด็ก อ่อนหรือว่า ผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับสมองหรืออะไรประมาณนี้ เราอาจจะสามารถลดระดับความแรงของ Wi-Fi ลงได้ครับ เพราะอาจจะมีผลต่อสมองได้นะครับ วิธีที่สองครับ ย้ายที่ของอุปกรณ์ครับ ในห้องห้องหนึ่งนะครับ บางทีมันอาจจะมีสิ่งกีดขวางเยอะแยะมากมาย เราก็สามารถย้ายที่ตำแหน่งจุดนั้นได้ครับ วิธีที่สามครับ เพิ่ม Access Point หรือ Router นะครับ ตัวใหม่ไปเลยคือเพิ่มเข้ามาครับ อีกตัวหนึ่งหรือสองตัวสามตัวก็แล้วแต่เพื่อให้ ศักยภาพของ ไร้สายหรือ Wi-Fi เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ มาดูปัญหาตัวต่อมาครับ Wi-Fi ช้านะครับ ในกรณี Wi-Fi ช้านะครับ จะทำยังไง อาจจะเกิดจากปัญหา Channel ชนกันได้ Channel คือช่องทางนำส่งข้อมูลของคลื่น Wi-Fi นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดกรณีชนกันมันอาจจะทำให้ Wi-Fi ช้า Wi-Fi อืดได้ คุณก็สามารถไปเปลี่ยน Channel มันได้ โดยไปที่ Local Network ครับ ไปที่ ดับเบิลยู แลน นะครับ ไปที่ ดับเบิลยู แลน Global Configuration ครับ ก็ไปเลือกตรงตำแหน่ง Channel ครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ เลือกสามารถเลือกได้ หนึ่ง จนถึง สิบสาม เลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมแนะนำให้ใส่ออโต้ครับ วิธีแก้ปัญหาอย่างที่สองนะครับของ Wi-Fi ช้านะครับ อาจจะเกี่ยวกับคลื่นความถี่ สองจุดสี่ หรือ ห้า กิกะเฮิรตซ์ก็ได้เช่นเดียวกัน แน่นอนล่ะครับ หลายคนอาจจะรู้หรือไม่รู้ว่าความถี่ สองจุด สี่ กับ ห้า มันแตกต่างกันยังไง ผมจะสรุปสั้นๆ คลื่นความถี่ สองจุดสี่ นะครับกำลังส่งหรือรัศมีในการส่งนั้นจะได้ไกลครับ ค่อนข้างอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆ เมื่อท่านอยู่ไกลตัวกระจายสัญญาณออกไปนะครับ ส่วน ห้าจุดศูนย์ นั้นกำลังส่งหรือรัศมีในการส่งจะใกล้ ถ้าห่างกว่านี้จะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าคลื่น ห้าจุดศูนย์ นั้นจะแรงกว่าครับ ในระยะที่ใกล้ๆนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ ไปที่เดิมนะครับ Wi-Fi แล้วก็ ดับเบิลยู แลน นะครับ ไปที่ ดับเบิลยู แลน Global Configuration ครับ สังเกตดีๆ ท่านจะเห็น สองจุดสี่ กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ทั้งสองตัวคล้ายๆกันนะครับ ไม่ต่างกัน แต่เวลาเลือกใช้อุปกรณ์บางท่านอาจจะรองรับได้ทั้ง สองจุดสี่ หรือ ห้า กิกะเฮิรตซ์ก็ได้ หรือบางท่านอาจจะรับได้แค่ สองจุดสี่ ซึ่งเป็น standard หรือเริ่มต้นของอุปกรณ์ครับ User เยอะก็ทำให้ Wi-Fi ช้าได้เช่นเดียวกันครับ ในกรณีนี้นะครับ ผู้ใช้เยอะเกินไป ก็ทำการลดผู้ใช้ลงครับ หรืออาจจะไปเพิ่มผู้ใช้ในฟังก์ชันต่างๆได้ครับ มาดูกันในส่วนของการเพิ่มฟังก์ชันครับ ไปที่ ดับเบิลยู แลน เหมือนเดิมครับ ไปที่ ดับเบิลยู แลน เอส เอส ไอ ดี Configuration ครับ เราเตอร์ตัวนี้ของ เอ ไอ เอส นะครับ มันดีตรงที่นี่แหละครับ ก็คือสามารถเพิ่มชื่อ Wi-Fi ทั้งหมด สี่ ชื่อด้วยกันนะครับ อาจจะตั้งชื่อเหมือนกันหมดก็ได้ หรืออาจจะแยกใครแยกมันก็ได้ครับ โดยแต่ละชื่อนั้นใช้ได้ทั้งหมด สามสิบสอง เครื่องครับ เราก็จะได้เป็น สี่ ชื่อคูณ สามสิบสอง ครับ นั่นคือเครื่องที่เราจะได้ใช้กันครับ นี่ ตรงนี้ครับ ตำแหน่ง ตรงที่ Maximum Client นะครับ เมื่อเราได้เรียบร้อยเราก็ Apply ครับ ทั้ง สี่ ตัวเราก็จะสามารถได้ Wi-Fi มาเยอะขึ้นครับ ปัญหาที่ สาม Wi-Fi มองเห็นแต่ไม่สามารถติดต่อได้หรือเชื่อมต่อได้นะครับ อาจจะเกิดจาก User เกินกำหนด แน่นอนล่ะครับ อุปกรณ์รับและส่งสัญญาณ Wi-Fi มีตัวกำหนดให้ใช้ ไอ พี ได้จำกัดอยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่มันเกินเราก็สามารถไปเพิ่มในส่วนของเพิ่ม ไอ พี หรือเพิ่มอุปกรณ์ได้เช่นเดียวกันครับ เหมือนก่อนหน้านี้ที่ Wi-Fi ช้าไปเพิ่ม User นั่นเองครับ ไม่ต่างกัน ต่อมาครับ ดี เอช ซี พี ไม่ได้ปิดครับ สำหรับคนที่มีความรู้เกี่ยวกับการตั้งค่าเราเตอร์อยู่แล้ว จะรู้ครับว่า ดี เอช ซี พี นั้นคือตัวใช้สำหรับแจก ไอ พี อัตโนมัติ ถ้าทำการปิดอุปกรณ์นั้นก็จะทำการปล่อยสัญญาณไปแค่ทางผ่านเท่านั้นครับ มาดูวิธีการปิด ดี เอช ซี พี กันครับ ไปที่ Local Network ครับ ไปที่ แลน ครับ ไปที่ ไอ พี วี สี่ ครับ เราจะเห็นตรงที่ ดี เอช ซี พี Server ครับ ในส่วนของ On และ Off ให้เลือกที่ Off ครับ กรณีเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้เพราะ Security ของ Windows หรือ Security ของสแกนไวรัสนั้น ท่านสามารถไปทำการปิด Security ของ Windows หรือสแกนไวรัสไว้ก่อน ค่อยทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi ของเรานะครับ หลังจากนั้นเข้าไปเปิดในภายหลังได้ แค่นี้ท่านก็สามารถใช้งาน Wi-Fi ได้แล้วครับ เป็นยังไงครับ ดูคลิปของทางโรงเรียนไปเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถแก้ไขปัญหา Wi-Fi ของท่านได้แล้วใช่ไหมครับ ยังไงฝากติดตามคลิปวิดีโอต่างๆของทางโรงเรียนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ